สวัสดีครับพบกับ vivo Y20 นะครับก็ได้พรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับมากับหน้าจอขนาดใหญ่แบตอึดแล้วก็ใช้ Snapdragon 460 ด้วยซึ่งก็ถือว่าแรงทีเดียวนะครับ แกะกล่องกันเลยละกันนะกล่องของ Y20 ก็เป็นกล่องสีน้ำเงินตามนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆภายในมีให้ดังนี้นะครับอย่างแรกก็คือตัวเครื่อง vivo Y20 นะครับมี2สีนะมีสาย micro USB ให้นะครับแล้วก็มี wall charge ให้ซึ่ง wall charge เนี่ยเป็น5โวลต์ 2A นะครับก็คือ10 วัตต์นั่นเอง มีเคสให้แล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้นะครับส่วนฟิล์มก็ติดมาให้แล้วเช่นกันตัวเครื่องก็อย่างที่เห็นนะครับมากับหน้าจอขนาด 6.51 นิ้วนะครับความละเอียดที่ HD+ ซึ่งการแสดงผลจริงๆก็ถือว่าทำได้ดีในราคาประมาณนี้นะครับกล้องหน้าใส่มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าชัดนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์เยอะซะด้วยเดี๋ยวจะโชว์ใน part ถัดไปนะครับตัวเครื่องถือว่าไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับแม้ว่าแบตจะใส่ไม่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้งไมโครแล้วก็หูฟัง 3.5 ด้านข้างคือปุ่มสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ปุ่ม power นะครับกล้องใส่มาให้ที่ 13 ล้านพิกเซลพร้อม depth sensor และ macro นะครับฝาหลังอย่างที่เห็นครับฝาหลังเนี่ยเป็นไฮไลท์ของ vivo Y20 เลยเพราะว่าลวดลายเขาสวยมากๆนะครับอันนี้คือสีแบบออกขาวๆฟ้าๆนะครับคือผมชอบจริงๆอ่ะนะครับคือมันหรูกว่า Y30 หรือ Y50 ซะอีกด้วยนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยก็มากับ Android 10 นะครับครอบด้วย Funtouch OS เวอร์ชันล่าสุดนะครับก็มีเมนูการใช้งานที่เปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันก่อนเล็กน้อยนะครับแน่นอนว่าใช้งานได้ลื่นมากๆนะครับ vivo ทำ ROM มาค่อนข้างดีเลยฟีเจอร์ครบแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ลงมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างพวก utility อะไรต่างๆเนี่ยอย่างตัวจัดการไฟล์หรือตัวส่งไฟล์ข้ามเครื่องนะครับตัวนี้เขามีมาตรฐานเป็น Universal ใช้ร่วมกันหลายแบรนด์แล้วนะครับอันนี้ขอ พูดประมาณนี้ก่อนนะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องของ ฟีเจอร์ต่างๆหรือ App Store ที่สามารถลงได้นะครับก็มีของ vivo เองแล้วก็มี Play Store ที่สามารถลงเกมลงแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับมีทั้ง2ทางเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 กิกนะครับตามมาตรฐานแล้วก็ Bluetooth 5.0 แน่นอนว่าสามารถ cast จอขึ้นทีวีหรือมอนิเตอร์ที่รองรับได้ด้วยนะครับเป็น Wireless Display นั่นเองนอกจากนี้ก็สามารถตั้งค่าหน้าจอได้นะครับมี Dark Mode รวมถึงตั้งค่าโทนสีหน้าจอนะครับต้องการสีแบบจัดๆหรือสีแบบธรรมดาก็สามารถเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้เช่นเดียวกับธีม Wallpaper แล้วก็ฟอนต์นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ก็มีเอฟเฟกต์สำหรับการเสียบชาร์จหรือสแกนใบหน้าด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนนะครับอันนี้คือ Ultra Game Mode ครับได้พูดถึงไปในคลิป Preview นะครับเป็น ตัว Optimize เกมที่ละเอียดมากๆนะครับ ไม่คิดว่าจะอยู่ในมือถือราคาแค่ 5,000 นะครับ ก็จะมีโหมดบอทนะครับที่มันจะทำการปิดหน้าจอแต่ตัวเกมยังคงรันตามปกตินะครับ มีตัวตั้งค่าพวกเสียงด้วยนะ คือมันจะจูนเสียงให้เหมาะสมกับผู้ใช้ครับ ถ้าผู้ใช้เป็นเด็กมันก็จะจูนเสียงให้เบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ละเอียดมากๆนะครับ รวมถึงการตั้งค่าพวก notification หรือใช้งานแอปพลิเคชันแบบ floating นะครับ คือจะเป็น pop up ขึ้นมาก็รองรับพวก messenger ต่างๆนะครับ ถือว่าเยอะและละเอียดจริงๆครับ นอกจากนี้ก็มีอะไรอ่ะ มี gesture ครับที่ได้ใช้งานบ่อยๆ ก็มีปาด 3 นิ้วขึ้น เพื่อเปิด 2 หน้าจอนะครับ ก็คือรัน Facebook แอปหนึ่งหรือรัน browser แอปหนึ่งจะอยู่หน้าจอเดียวกันนะครับทำงานได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนั่นเอง อันนี้ใช้งานกันได้บ่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับแคปหน้าจอก็แค่ปาด 3 นิ้วลงมานะครับ อันนี้ก็ใช้งานบ่อยมากๆนะครับ เช่นเดียวกับเป็น Screen Record นะครับ คือบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอนะครับ รวมถึง GIF ด้วย ต่อมาเป็นเรื่องกล้องนะครับ หลายคนสงสัยว่า Y20 กล้องดีไหมนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ผมว่าค่อนข้างครบเลยนะครับ ครบครันตามพื้นฐานนะครับ digital zoom ได้ที่ 2 เท่า มี AI สำหรับ Detect นะครับ มีประมวลผล HDR ต่างๆนะครับ ก็มีอะไรที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถเปิด bokeh นะครับ สามารถทำถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่โหมด Beauty นะ โหมด Beauty ต้องเป็น Portrait ครับ คือสามารถถ่ายคนได้อย่างเนียนมากๆนะครับจำลองค่า F ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Beauty เอาไว้ปรับอะไรต่างๆ เช่นเดียวกับวิดีโอนะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ 1080p นะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีโหมดการใช้งานอื่นๆนะครับ มีพวกโหมด Pro นะครับ เอาไว้ตั้งค่าพวก Speed Shutter ISO หรือ White Balance ได้นะครับ นอกจากนี้ก็มี Panorama นะครับสำหรับถ่ายเป็นแบบมุมกว้างด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยก็มากับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่าย Portrait ได้ ซึ่ง Portrait ของเขาเนี่ยโหดสัสๆนะครับ เพราะว่ามีเมนูให้ตั้งค่าเยอะเลยทั้ง Buffing นะครับ คือทารองพื้น Skin Tone นะครับ บีบใบหน้าได้แต่งคิ้วแต่งตาได้นะครับ อันนี้คือจบหลังกล้องนะ นอกนั้นคุณสามารถไปแต่งแนวในแกลเลอรี่ได้อีกนะครับ ใน Photo Editor หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ตามต้องการได้อีกนะครับ ดีมากๆเลย ทดสอบ antutu ได้140,000กว่าๆนะครับ ก็อยู่ใน range กลางๆนะครับ รู้สึกว่าจะเบากว่า Snapdragon 665 นิดหนึ่งสำหรับ Snapdragon 460 นะครับ จริงๆ CPU ค่อนข้างเด่นแหละ แต่ GPU ผมว่ายังค่อนข้าง under นิดหนึ่งนะครับ ส่วนทดสอบ storage นะครับ ต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมาย เพราะว่าใช้ UFS 2.1 นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานที่อยู่ในมือถือราคา 7-8,000 บาทขึ้นไปนะครับ โอเค ผมทดสอบเกม Black Desert Mobile นะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น Medium นะ ต่อมาทดสอบ GPS นะครับ โดย Snapdragon 460 เนี่ยก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะว่า จับสัญญาณได้เร็วทีเดียวนะครับ ก็เหมาะกับซื้อมารับงาน Delivery พวก Grab Line Man อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะแบตมันอึดมากก็วิ่งได้นานนะครับ ไม่ต้องชาร์จบ่อย ภาพรวมของ vivo Y20 ก็เป็นอีกรุ่นที่ครบมากๆนะครับ เรื่องของหน้าจอใหญ่แบตอึดซอฟต์แวร์เนี่ย vivo ทำ ROM มาดีมากๆนะครับ เล่นเกมก็ใช้ได้ครับ Delivery ก็ซื้อมารับงานได้อะไรเงี้ย ส่วนกล้องก็ถือว่าโอเคทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของข้อเสียก็มีเรื่องของ Ultra Wide ที่ถูกตัดออก พอร์ตยังคงเป็น Micro USB นะครับ และไม่มีชาร์จเร็วก็เสียดายพอสมควรนะ อย่างไรก็ดีราคาผมว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 ปลายๆสำหรับร้านข้างนอกนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 5,299 บาท ก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปสำหรับ vivo Y20 นะครับ RAM 4 ROM 64 นะครับ มี 2 สีให้เลือกก็ อย่าลืมสแกน QR เพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับ ผมใส่ไว้แล้วในวิดีโอนะครับ หยุดแล้วก็สแกนได้เลยครับ ก็ตามนี้ครับ